สวัสดีค่ะ วันนี้มีโต๊ะทำงานแบบว่าไม่ใหญ่โตมโหระทึกมากมาให้ดูนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เวลาแบบว่าทำงานในห้องนอนนะคะ ก็คือมันจะมี2ขนาดให้เลือกนะคะ มันจะถ้าอย่างตัวเนี้ย ลึก 70 ยาวเมตร20นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มี2ลิ้นชัก ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ติดกุญแจต้องแจ้งก่อนนะคะ เพราะว่า บางทีเราเดินเราเตอร์มาเนี่ย มันไม่สามารถติดกุญแจได้ ต้องแจ้งเราก่อนนะคะ อันนี้เป็นไม้สักแท้ๆทั้งหมดนี่เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือโอ๊ย นี่นะคะ คือเป็นไม้สักแท้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้ ก็คือแล้วของเราเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย ถ้าเราชักลิ้นชักออกมาเดี๋ยวให้ดูใต้ล่างเลย เรียบร้อยหรือเปล่าเนาะ แบบนี้นะคะ ใต้ล่าง นี่เลยนะคะ โอเคใช้ได้อยู่นะคะ งานค่อนข้างที่จะเรียบร้อย สำหรับท่านใดที่มองหาโต๊ะทำงาน ขนาดไม่ใหญ่มากสำหรับรุ่นนี้จะเป็น 70 คูณเมตร20 สูง 80 เซนติเมตรแบบขากลึงนะคะ มันจะมีขากลึง ขาตรงแล้วก็ขาออกเดฟ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะเอามาให้ดูกันทั้ง3แบบเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ดูขากลึงไปก่อนนะคะ ความแข็งแรงก็โอเคเลยนะคะ ที่ร้านบ้านปัญญาริมถนนราชพฤกษ์เราเปิดทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะคะ ส่วนราคาของตัวนี้ซึ่งเป็นไม้สักแท้ 100% เป็นไม้สักทองทั้งหมดเนี่ย ราคาอยู่ที่ตรงด้านล่างเลยนะ คุณผู้ชมกดดูได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว รอดูมันจะมีขาเดฟกับขาตรงมาให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้านบ้านปัญญาแล้วพบกันใหม่ผลิตภัณฑ์หน้าสวัสดีค่ะ